ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราก็มาหาเห็ดในป่ากันนะครับ เป็นป่าในอุทยานแห่งชาติเนี่ยครับผม ชาวบ้านก็จะเอารถมาจอดเรียงรายกันนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ หาเห็ด
เมื่อวานก็จะแค่ได้ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าป่าใหญ่กันนะครับ
ถ่าย
เนี่ยไหนกันยังว่าไหวแล้ว ที่หมองบอลแม่กันสามสี่โลไป ไปบ่
ขอเจอกัน
แล้วที่ที่เขามันคือบางทีเขาจะขึ้น
เจอแล้วนะครับพี่น้องครับเป็นกลุ่มนะครับ วันนี้เราก็มาไม่เสียเที่ยวแล้ว ลองแคะแล้วโอเค ครับเพื่อนๆครับ ช่วงเวลานี้ก็มาเจอเห็ด แต่มันเกือบโรยแล้วนะครับผมแต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่เอาไปทำน้ำเห็ดนะครับผม สวยนะครับน้ำตกธารเล็กๆสวย ความสูงก็ประมาณสัก ประมาณเจ็ดแปดเมตรได้มั้งครับ ตกมาถึงจากนั้นตกมานะ ว้า ลงไปตรงไหนเลยเนี่ย ครับก็วันนี้เราหาเห็ดเสร็จแล้วนะครับผม ก็มารับประทานอาหารกันนะครับผม ไอ้ที่ว่าวันนี้นะครับผมเราก็ได้เห็ดกันมาพอสมควรนะครับผม ก็ไม่เสียเวลานะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ
ในบวก
ไม่รู้
กำลังโผล่อีกนะ
เนี่ย
แม่ไม่รู้หลาน
ถึงเวลาแบ่งเห็ดกันนะครับเพื่อนๆครับ
ในปวกมันออกตรงไหนอะบุตรงไหน
ซ้ายมือขึ้นไปเลยอะ
ประมาณกิโลเนี่ยเลิฟไม่ได้ชั่งเนาะ ยังไม่ชั่งกิโลนะ
แม่ไม่รู้หลานไม่เห็นไป
มึงไม่เห็นหรอกรอยมึงอะรอยมึงหาไม่ค่อยนั่นหรอก
โอเคครับ ตามคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับผม
พวกแค่บานหมดไปกันนะชาติเห็ดโคนป่าล่องลมอย่างเยอะอะพวกแค่ล่องเลย
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
อืมไปดูรถให้หน่อยดิ